สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวญ้อพอกะเทินค่ะ
ทำหามเฮาเทตัดนี่
วันนี้นะคะ ท่านประธานกับน้องมอสกับพี่ซับนะคะ จะมารีโนเวทครัว ให้ลูกน้องใหม่
เอาเทิงนี่บ่
เพราะว่าของเก่าของเดิม มันร้อนมาก ผ้าสแลนเอาไม่อยู่แล้ว ที่ทำครัว ที่ทำกับข้าว ที่ทานข้าวนะคะ เพิ่นสงสารลูกน้องฮ้อน เพิ่นออกไปเยี่ยมสมาชิกแล้วได้ไผ่หญ้าพี่น้อง นี่ไผ่หญ้า ใครเคยเห็นไหม เดี๋ยวสาวญ้อจะให้เบิ่งไผ่หญ้าเด้อพี่น้องเด้อ เผื่อบางคนไม่รู้จักเนาะค่ะเนาะ นี่ อันนี้บ้านสาวญ้อฮ้องไผ่หญ้าเด้อค่ะ เวลามุงหลังคาแล้วมันจะเย็นพี่น้อง มันบ่คือสังกะสีเด้อ ไผ่หญ้า ค่ะ เพิ่นซื้อมาจากสมาชิกนะคะ ออกไปเยี่ยมสมาชิกตามบ้านตามกลุ่มสมาชิกนะคะ เพิ่นได้มา 10 อัน เพิ่นก็เลยจะมารีโนเวท ทำที่มุงหลังคา ตรงครัวให้ลูกน้องนะคะ ประธานนักพัฒนาของเรา ช่วยกันกับพี่ซับกับน้องมอสนะคะ ช่วงเวลาพักเที่ยงค่ะ ใช้เวลาช่วงพักเที่ยงนะคะ ช่วยกัน ตีหัวปอมือเจ้าของเด้อน้องมอสเด้อ เอาเบิ่งนู้นสิได้ไปเฮ็ดงานเมืองนอกนำเขาอยู่บ่ โอ้ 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 ฝีมือ ฝีมือ ประธานไม่ลองสักลูกสักดอกบ่คะ <laughs> ประธานของเราจะโชว์ตอกตะปู สิผ่านได้ไปเมืองนอกนำเขาอยู่บ่คะท่านประธาน โอ้ ไม่ธรรมดาได้ฝีมือนี่ไม่ธรรมดา มาดูน้องมอสอีกที ครับ ใส่เลยครับ อื้อหือ
ของแท้บ่
สุดยอดของแท้จริงๆ
ทางนี้เด้ ลื้อออกมาเขาก็ได้
สไลด์อยู่ทางใต้
ร่วมด้วยช่วยกันทุกคนเลย
ยอขึ้นไหม
เราจงช่วยกันพัฒนานะคะ มองใดให้ดูดีให้สะอาดสะอ้านค่ะ สหกรณ์ของเรา
นี่เซิงมือค่อยนี่
ก็ปลายมัน เอาอยู่บ่
เอาอยู่บ่ อ้าว อาจะสอนวิธีการมัดไผ่หญ้านะจ๊ะ
อันนี้ระเบิด
นี่เอาเครือยานางเด้อ มัดนี่พี่น้อง
ไปแต่มันอันนั้นโพดมา อย่าน้ำยุลง
มัน
มันบ่สั่น
อ๋อ มันบ่สั่น มันอยากจืดๆ นะ
เออ โค้งได้หมด โค้งลง โค้งลาย โค้งลายโพดละมานะ
เครือยานางผู้ใดเอามาบัดนี้ โอ้ย ซับไปหามาเหรอ
เฮาหาจะนางแล้ว อ๋อ หาเครือแล้ว แล้วอาบน้ำแล้ว หาจะนางมา
สมพอจังว่า เอ้า คือบอกซาแท้อะนะ
ที่ไปไป โอ้ย ลมมาเละอยู่แท้นี่
บ่ต้องอันนั้น บ่ต้อง
โอ้ ไม้นี่มันแห้งมันละลม
อ๋อ
ที่เขา
บ่ต้องซ้อนเดี๋ยวอันนั้นละมาอาย เอายับขึ้นมาก็ได้ เอามิ่นๆ ก็ได้อายเอ้ย เออ ยามฝนเฮากับบ่อนั้นอยู่แล้วล่ะ เอายับขึ้นมาอีกก็ได้บ่อาย อาย เอายับขึ้นมาอีกบ่ได้ติ
เอาละ เอาละ เอาละ
แม่นบ่
นี่มันโอ้โห
เดี๋ยวมันโห่บ่อาย
แห้ง เขายังเอาผ้าใบมาถืออีก
โอ้ ยังจะเอาผ้าใบคลุมอีก
เออ น้ำมันมีลายได้สั่น
อ๋อ
ไผ่หญ้านี่สั่นก็นะ
ต้องเอาซื้อมากินยา
มันมีแค่
ที่จริงก็ต้องยับไปอีกทางเลื่อนไปอีก
สอง สี่ หก เอามีแค่แปดไผ่เนี่ยบอกคะประธาน
10
อ๋อ 10 บอก มีแค่นี้
มัดไว้
อยากเอาไปเฮ็ดเถียงเด้
อยากไปเฮ็ดเถียงนาน้อยเนาะ
บ่งาม บ่งาม ไผ่ยางนาง
นั่นบ่
ของยายที่แบบ
บ่งาม มีเห็นมองงาม
บ่
เดินออกมาพี่โพสได้นะ
ประธานซื้อมาไผ่ละเท่าไหร่คะเนี่ย
แม่แม่ส้น
ไผ่ละ 30 บาทบ่ หรือไผ่ละ 20 ไผ่ละ 30 บาทผู้เด้
ของยายที่ 25
อ๋อ ของยายที่ 25 บ่ ไผ่หญ้า อันไผ่หญ้านี้เขาทำมาจากหญ้าคานะคะ พี่น้อง ทำมาจากหญ้าคาเด้อ เพิ่นก็เอามาสานใส่ไม้นี่นะ มาพัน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 ใส่ไม้นี่นะคะ เอาเครือมาพันมาสาน
เห็นอยู่บ่เดี๋ยวนี้
เป็นหนึ่งไผ่ ทำมาจากไผ่ใบหญ้าคานะคะ
ไม่เสร็จก็ต้องกินข้าว
ทนเด้อนี่ ได้หลายปีนะคะ พี่น้องเนี่ย
เพื่อจะนางเลยแล้วทนกระตอก
เนาะ
แม่นหวา
แม่น
ได้อยู่ ไม่ดีๆ มันก็ทนอยู่ เอาอีกบ่นี่ เอาอีกบ่นี่ โอ้ย บางโพด
เอามันหมดเสร็จแล้วนะนี่ เอาสแลบออก
กะเทินเฮ็ดแล้วกะเฮ็ดให้มันแล้วเลย
สแลบออก คือสแลบนี่ ยังเหลือจักไผ่เนาะ นี่เอาดู
ก็เหลือสี่ไผ่ หมดละ
ถือเอาเองนะ
เย็นแล้วเนาะบ้านนี้
จ้า ไปเลยก่อน ไปเลยจ้า
เย็น เย็น เย็น
จ้า
เย็น
โอเคแล้วบัดนี้ค่ะ เออ คักอยู่เด้เนาะค่ะเนาะ เออ คักเด้ เออ อ้ายมันบ่พอกับไปม้างในหม่องซุ้มน้อยเจ้าน่ะมาซะก่อน
โอ้ย ไปเอาง่ายกว่า
ไปซื้อใหม่มาง่ายกว่าเหรอ ไปซื้อมาใหม่ง่ายกว่า
สอง สาม
อีก 10 อัน
พอแล้วบ่ พอบ่นี่
เนาะท่าน อีก 10 อันนะ
10 อันก็ได้ที่แล้วขึ้นมา
เออ เอาอีก 10 อันลด เผื่อไม่พอไง
แล้วเราจะไล่เบิ่ง
เนาะ ความห่างมันเนาะอ้ายเนาะ
จะไป จะไป
ได้แล้วก็เลื่อน
โอ้โห เห็นแบบนี้เราคึดฮอดสมัยยังน้อยเนาะ นอนเถียงนาก็คือนี่แหละพี่น้องนี่ นี่ เอาไผ่หญ้าเฮ็ดเถียง มุงหลังคาเถียงนาน้อย แล้วก็ผ้ากระตาดอ้อม เย็นได้พี่น้องเอ้ย อันเอานี่มุง คือประธานน่าจะทำตั้งนานแล้ว ลูกน้องหน้ากำหน้าดำหมดแล้ว เห็นฝ้าขึ้นหมดแล้ว เห็นไหมคะนี่ เออ อู้ ได้เยอะอยู่ได้ 10 ไผ่นี่เนาะ มุงได้หลายอยู่ได้นี่ อ้ายว่ายังอีกสักอันนะ อีกหกอันพอเนาะ โอ้ ทำงานไม่ถึง 20 นาทีนี่นี่ สุดยอดฝีมือ ทำงานไม่ถึง 20 นาที
เอาหนึ่ง สอง เอามาอีกหก
เออ หนูว่าอีกหกอัน
ไม่ เลื่อนกันละ
เอาก็เลื่อนลง
นะ
โอ้ย บ่พอ บ่เอาเลื่อนขึ้นเลื่อนลงละ เห็นแล้วแล้วก็แล้ว
ไม่ เลื่อน 300 นะ เลื่อน 300
อีก 300
แล้วก็พูดเอามาเบิ่งดูว่าใช่ที่ หนึ่ง สอง สาม หก แปด เก้า
ประธานคะ ประธานคะ เอามาอีก 20 รถนี่ มาต่อหม่องนี้พร้อม
มันโยด มันโยด
เอามาหม่องนี้พร้อมนี่
มันโยด
มันโยดเหรออ้าย อ้ายโยดแปลว่าอะไรคะ
มันโยด มันโก่งลงกลางมันก็หัก
โอ้ มันโก่งลงกลางเนาะคะ โอ้ โยด โอเคค่ะ เสร็จหรือยังคะนี่ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไม่พอ เดี๋ยวเราไปซื้อมาตื่ม จ้า ไปทานข้าว พักทานข้าวกันก่อนจ้า